สิ่งที่กำลังจะได้ยินต่อไปนี้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นเสียงเรียกของโชคชะตา และพลังบุญเก่าที่กำลังตื่นขึ้น หลวงปู่ศิลาสิริชันโท เคยกล่าวไว้กับลูกศิษย์ว่า ผู้ใดมีเครื่องหมายกากบาทบนฝ่ามือ ผู้นั้นเป็นผู้มีบุญเก่าแรง มีเทพรักษา มีคนคอยดูแล มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง หากรู้จักใช้พลังนี้ ความรวยจะมาหาเองโดยไม่ต้องเรียก วันนี้เราจะถ่ายทอดคาถาเรียกทรัพย์ ที่หลวงปู่มอบไว้สำหรับลูกศิษย์ผู้มีกากบาทบนฝ่ามือโดยเฉพาะ ทำไมลายมือกากบาทจึงสำคัญ หลวงปู่เคยอธิบายว่า กากบาทคือจุดตัดของเส้นบุญและเส้นปาฏิหาริย์ เป็นลายมือของผู้ที่ฟันทุกวิกฤตได้ แม้จะล้มก็ลุก แม้จะจนก็รวยได้แบบไม่ทันตั้งตัว หลวงปู่มักเตือนเสมอ อย่าใช้โชคโดยไม่รู้ตัว จงตั้งจิตให้ดี ตั้งใจให้แน่วแน่ แล้วคาถานี้จะทำให้เส้นทางชีวิตเปิดออก ช่วงเวลาที่พลังบุญเปิด ช่วงเวลาที่หลวงปู่ย้ำคือ ตอนเช้าหลังตื่นนอน หรือก่อนนอนช่วงที่ใจนิ่งที่สุด เพราะตอนนั้น พลังบุญของคนมีลายมือกากบาทจะตื่นเร็วกว่าคนทั่วไป เหมือนเสาอากาศที่พร้อมรับคลื่นพลังเงินและโชคลาภ คาถาหลวงปู่ศิลาสิริชันโท คาถาเรียกทรัพย์ของผู้มีลายมือกากบาท ให้ตั้งสมาธิ หายใจเข้าออกลึกๆ มองข้างในฝ่ามือตัวเอง เห็นกากบาทชัดๆ แล้วท่องสามครั้ง พุทธมหาลาภา ธรรมมหาโชคา สังฆมหาสมบัติ อิติปิพุทธปัจจโยมหาเศรษฐี เงินไหลมามาหา ลาภล้นฟ้า ประตูทรัพย์เปิด ความหมายที่หลวงปู่เคยอธิบาย พุทธมหาลาภา ขอให้ลาภใหญ่ไหลเข้ามา ธรรมมหาโชคา ขอให้โชคดีเปิดทาง สังฆมหาสมบัติ ขอให้ทรัพย์สินเงินทองหลั่งไหล อิติปิพุทธปัจจโยมหาเศรษฐี ขอให้บุญเก่าหนุนให้เป็นเศรษฐี เงินไหลมามาหา เปิดทางเงิน ลาภล้นฟ้า เปิดทางโชค ประตูทรัพย์เปิด เปิดทางชีวิตใหม่ สิ่งที่หลวงปู่สอนหลังจากให้คาถา หลวงปู่บอกว่า คาถาเป็นเพียงกุญแจ แต่การกระทำคือประตู เมื่อกุญแจถูกเสียบ จงเปิดด้วยความดี ความตั้งใจ และการแบ่งปัน คนที่ท่องคาถานี้ทุกวัน จะสังเกตสิ่งต่อไปนี้ภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน งานที่เคยติดขัดเริ่มขยับ เงินที่คิดว่าไม่ได้กลับได้ โชคเล็กๆ เริ่มไหลเข้ามา คนดีเข้ามา คนไม่ดีออกไป โอกาสใหม่มาแบบไม่คาดคิด แต่หลวงปู่ย้ำ อย่าโลภ จงขอบคุณทุกบาทที่เข้ามา และจงใช้บุญนำทาง เคล็ดลับที่หลวงปู่ให้ไว้ หนึ่ง ท่องคาถาหลังล้างมือ สอง มองเห็นกากบาทในมืออย่างมีศรัทธา สาม ตั้งจิตให้นิ่ง สี่ ขอด้วยความจริงใจ ห้า ขอบคุณสิ่งที่ได้รับแม้เพียงเล็กน้อย หลวงปู่สอนว่า คนลายมือกากบาทรับบุญเร็ว แต่ต้องไม่ลืมบุญตนเอง วันนี้คุณฟังคาถานี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังเรียกคุณ ให้ลุกขึ้น ให้เริ่มใหม่ ให้เชื่อในพลังแห่งบุญเก่า และให้รวย ก้มลงดูฝ่ามือ กากบาทนั้นไม่ใช่เรื่องธรรมดา แต่เป็นเครื่องหมายของผู้ที่มีพลังบุญแรงที่สุดคนหนึ่ง ท่องคาถานี้ทุกวันด้วยหัวใจที่แน่วแน่ แล้วพลังบุญ โชคลาภ และความร่ำรวย จะเคลื่อนมาหาคุณเอง
คำเตือนจากหลวงปู่ศิลา สิริจันโท ผู้มีญาณอย่างรู้ลึกถึงเส้นทางกรรมของมนุษย์ทุกคน วันนี้ท่านฝากคำพูดสำคัญให้กับผู้ที่มีลายมือกากบาทบนฝ่ามือโดยเฉพาะ คำพูดที่ว่า ไม่เชื่อ อย่าลบหลู่ เพราะตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป โชค หนึ่งร้อยล้านบาทกำลังเคลื่อนเข้าหาคุณโดยไม่ทันตั้งตัว ความลับของลายมือกากบาท หลวงปู่ศิลาท่านบอกว่า ลายมือกากบาทบนฝ่ามือไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่แค่เส้นที่สลักขึ้นมาเองตามธรรมชาติ แต่มันคือตราประทับของบุญเก่า ตราที่บ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่ฟ้าเลือกไว้แล้ว ฟ้าเลือกให้แบกกรรมใหญ่ แต่ฟ้าก็เลือกให้รับโชคใหญ่ในเวลาที่เหมาะสม เสียงดนตรีสูงขึ้นเล็กน้อย และเวลานั้นคือปีนี้ คือช่วงนี้ คือช่วงที่คุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ คำทำนายจากหลวงปู่ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทท่านกล่าวไว้ชัดเจนว่า คนที่มีลายมือกากบาท เมื่อถึงจังหวะบุญเปิด เงินทองจะไหลเข้ามาเหมือนน้ำท่วม ดวงจะเด่นขึ้นเหนือคนทั่วไป และหนึ่งในนั้นจะถูกลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ระดับ หนึ่งร้อยล้านบาท ท่านพูดไว้แบบนี้ ไม่ได้พูดเล่น ไม่ได้พูดให้กำลังใจ แต่พูดเพราะญาณท่านเห็น เห็นภาพ เห็นเหตุ และเห็นผล ใครคือคนที่จะได้รับ หนึ่งร้อย ล้านบาท หลวงปู่ท่านไม่ได้หมายถึงทุกคนที่มีลายมือกากบาท แต่หมายถึงคนที่ลายมือกากบาทเริ่มร้อน อะไรคือลายมือกากบาทเริ่มร้อน คือช่วงที่มือคุณคันๆ อุ่นๆ บริเวณกากบาท หรือเส้นกากบาทเด่นชัดขึ้น เหมือนถูกดึงให้เห็นมากกว่าปกติ นี่คือสัญญาณว่า โชคกำลังวิ่งมาหาคุณ และจะวิ่งเร็วขึ้นเรื่อยๆ เสียงลมหายใจลึกให้บรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ คำเตือนก่อนโชคใหญ่จะมา ท่านฝากเตือนไว้อย่างเดียว อย่าพูดลบหลู่โชคตัวเอง เพราะคำพูดคือพลัง ถ้าคุณพูดว่าตัวเองไม่มีโชค บุญจะนิ่ง แต่ถ้าคุณพูดว่าตัวเองมีโชค บุญจะไหล จำไว้นะ คำพูดของคุณคือประตูเปิดโชค หรือประตูปิดโชค วิธีเปิดเส้นทางเงิน หนึ่งร้อย ล้าน หลวงปู่ท่านให้ไว้สามข้อ ใครทำจะเปิดเส้นทางบุญให้โชคใหญ่เข้าได้ชัดเจนที่สุด ข้อ หนึ่ง ตั้งจิตอธิษฐานหนึ่งนาที ทุกเช้าให้หลับตาแล้วพูดในใจว่า บุญเก่าเปิดทาง โชคลาภไหลมา ขอให้โชคใหญ่มาถึงข้า ข้อ สอง ทำความดีเล็กๆทุกวัน ไม่ต้องใหญ่ ไม่ต้องเงินเยอะ ช่วยสัตว์ ช่วยคน ช่วยงาน ทำอะไรที่เป็นบุญเพียง สิบ วินาทีก็พอ ข้อ สาม ไม่บ่น ไม่ด่า ไม่คิดลบ พลังลบปิดโชค พลังบวกเปิดโชค จำเพียงเท่านี้ เมื่อคุณทำครบทั้งสามข้อ ญาณของหลวงปู่บอกว่า ดวงของคนลายมือกากบาทจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะมีเหตุการณ์สามอย่างเกิดขึ้นต่อเนื่องกันภายในไม่กี่สัปดาห์ หนึ่ง ได้เงินเข้ามาแบบไม่คาดคิด สอง มีคนเสนอโปรเจกต์หรือโอกาสใหม่ สาม ได้เลขเด็ดในฝันหรือสัญญาณตัวเลขซ้ำๆ และนี่คือเส้นทางที่จะพาคุณไปถึงเงิน หนึ่งร้อย ล้านบาท ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นผลของบุญเก่าบวกจังหวะฟ้าเปิด ถ้าคุณมีกากบาทบนฝ่ามือ การที่คุณได้มาฟังคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นการนัดหมายของบุญ อย่าลบหลู่ อย่าดูเบาโชคของตัวเอง เพราะ หนึ่งร้อย ล้านบาทอาจกำลังเดินทางมาหาคุณเร็วกว่าที่คิด ขอให้ผลบุญนี้ดลบันดาล ให้โชคลาภเงินทอง ความสำเร็จไหลเข้ามาหาคุณอย่างไม่ขาดสาย สาธุ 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 ขอให้ปาฏิหาริย์บังเกิดกับคุณ